ครับวิธีติดตั้งแคชบาร์บน ภูธรโมเดล2นะครับผม อุปกรณ์ที่ผมให้ไปนะฮะในกล่องนะครับก็จะมี นะฮะ บูทตัวใหญ่2ตัวนะฮะพร้อมน็อต2ตัวผมจะร้อยบูทไว้อยู่แล้วแล้วก็น็อต M8 3 ตัวนะฮะพร้อมบูท อุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับผม ก่อนในการติดตั้งให้สะดวกจะแนะนำให้เป็นอย่างนี้นะฮะตัวบล็อกก๊อกแก๊กนะครับด้ามฟรีนะฮะ ก็ ลูกบล็อกนะครับเบอร์12 13 14ครับผมประแจปากตายเบอร์12กับ13ครับ แนะนำให้ใช้ร่วมกับน้ำยากันคายนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่รถฮะ สำหรับ CB 500X นะครับผมทุกโฉมนะครับย้ำว่าทุกโฉมนะฮะตั้งแต่ 2000 ตั้งแต่ตัวแรกอยู่จนถึงตัวปัจจุบันนะฮะตอนนี้ที่อัดอยู่ 2020 ออกแล้วก็ยังใช้โครงเดิมเครื่องเดิมอยู่ก็ยังติดตั้งเหมือนกันหมดนะฮะ ที่เราจะต้องถอดนะครับผม มาดูใต้ไฟครับผมน็อตใต้ไฟจะมีน็อต2ตัวนะฮะน็อตเบอร์12ซ้ายขวาเลยถอดออกครับถอดออกได้เลยครับ2ตัวนี้ เก็บตัวเมียไว้นะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเมีย แล้วก็ น็อตยึดเครื่องตัวล่างครับผมเบอร์14ฮะถอดออกทำทีละข้างนะครับ น็อตใต้ไฟนี้ถอดได้เลยนะฮะทั้ง2ตัวนี้ถอดออกได้เลยแต่ว่าน็อตทั้งเครื่องนี้ทำทีละข้างนะฮะเราทำข้างนี้ก่อนข้างขวาก่อนโอเค ฮะก็เราก็มาเริ่มใส่เลยครับเราถอดแล้วเราก็เริ่มใส่ได้เลยฮะ บูทนะฮะบูทเดิมนะฮะของรถนะฮะ ใส่คืนทุกครั้งนะครับไม่เอาออกนะฮะ วิธีทำก็ง่ายครับพี่ร้อยน็อตผ่านไป ใส่บูทครับผม ก็ลอยผ่านไปอย่างนี้นะฮะลักษณะนี้นะฮะ แล้วก็ใส่บูทเดิมติดรถกลับไปด้วยนะฮะ แนะนำไม่ใช้ร่วมกับน้ำยากันคายนะครับผมใส่ แล้วก็ขันไปครับผมตรงนี้ก็เอามือหมุนไปจนรู้สึกว่าแน่นนะฮะแต่ยังไม่ต้องขันแน่นนะฮะแค่ขันให้มันอยู่นะฮะ แล้วเราก็เอาน็อต M8 2 ตัวครับ ร้อยผ่านรู พอเสร็จ พอวางไปแล้วนะฮะเราก็มาทำอีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็เหมือนกันครับผมก็เหมือนเดิมฮะมาถอดน็อตยึดเครื่องตัวล่างครับผม ฮะเดี๋ยว ผมทำให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมก็มาทำตัวข้างนี้ต่อนะฮะ นี่ก็เหมือนกันนะฮะก็ รอยอย่างนี้นะฮะใส่ พี่ก็ใส่น้ำยากันคายไปที่ปลายนิดนึงนะฮะ บูชเดิมนะครับผมใส่คืนตำแหน่งทุกครั้งนะครับ ทำเหมือนกันนะฮะแล้วก็ หมุน น็อตเข้าไปอยู่ ใช้มือหมุนก็ได้ครับหมุนเข้าไปให้มัน อยู่ฮะแล้วก็ นี่นะฮะ แล้วก็ข้างล่างนี้นะฮะมองเห็นหรือเปล่า น็อตมันก็จะโผล่นะฮะเราก็ร้อยผ่านรูมานะฮะก็เอาตัวเมียเดิมของรถใส่เข้าไปนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ใส่ก่อนนะฮะ จากนั้นนะครับพี่มันจะเหลือบูทตัวนี้นะฮะกับน็อตนะฮะใส่ตรงไหน ใส่ระหว่างแคทบาร์นะฮะผมจะมีรูอยู่แล้ว นี่นะฮะ มองเห็นว่าเอ่ยนี่นะฮะเห็นรูไหมครับ รูนะฮะซ้ายขวามันจะมี ผมจะมีรูอยู่แล้วนะฮะเอาบูทตรงนี้ใส่ไปตรงกลางนะครับผมตรงกลางนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ โอเคครับผมใส่แล้วนะครับ ฮะบูทอยู่ตรงนี้ พอน็อตผ่านไปนะฮะแล้วก็ตัวเมียของผมให้ไปใส่ไป จากนั้นก็ไล่ขันเลยครับผม น็อต3ตัวนี้นะฮะใต้ไฟนี้นะฮะ1 2 3เนี่ยนะฮะ ขันแน่นไปเลยนะครับพี่ขันแน่นให้สุดไปเลยนะฮะให้ขันให้แน่นไปเลย ส่วนน็อตยึดเครื่องตัวล่างนะครับผมที่เราเปลี่ยนไปนะครับ ถ้า ไม่มีประแจปอนก็ขันแค่ตึงมือนะครับผมขันประมาณตึงมือฮะเกือบแน่นนะฮะประมาณเกือบแน่น ถ้ามีประแจปอนก็ขันปอนสัก 32 ถึง 35 ปอนด์นะฮะหน่วยเป็นปอนด์ต่อฟุตนะครับผมทั้งซ้ายทั้งขวาเลย ที่สำคัญนะครับย้ำเลยนะครับผมบูทเดิมของรถนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับตัวนี้นะฮะไม่เอาออกนะครับ ใส่คืนตำแหน่งทุกครั้งนะฮะห้ามเอาออกเด็ดขาดนะครับผมโอเคครับ